สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาเริ่มด้วยการวาดลวดลายนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเรียน
ขอโทษครับ
อาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเผา
ดูแปลกตาไปเนอะ
คุณสวยขึ้น
วันนี้นะคะ
จนคนสงสัย
เรื่องการ
ดูคมขึ้นนะ สวย
แต่ใครจะรู้ว่าคุณใช้เรวิน ครีมนวดผมสมุนไพรเฮนน่า เมื่อใช้ติดต่อกันเป็นประจำ เส้นผมที่เริ่มเปลี่ยนสีจะกลับดำสวยขึ้น
กันถึงเรื่องรูปแบบอื่นของ
คุณว่าเป็นเพราะอะไรครับ
สงสัยอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
คุณเท่านั้นที่รู้ เรวิน ครีมนวดผมและแชมพูสมุนไพรเฮนน่า
สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้ดี ที่จะทำให้ฉันแจ่มใส กับรสชาติรอยยิ้มละไม ที่สร้างความประทับใจ อร่อยรสสนุกล้ำแมคโดนัลด์ที่ที่ฉันพอใจ อร่อยรสสนุกล้ำแมคโดนัลด์
สระผมด้วยแชมพูทิโมเทขนาด 30 หรือ 50 บาท คุณจะได้อาบน้ำกับทิโมเทเจลอาบน้ำฟรี <laughs> วันนี้ถึง 31 มกราคมศกหน้า
ล้ำค่าดังแก้วเจรไน
ขอบคุณครับ
คุณอ่อนหวานหรือปราดเปรียวแม้คุณจะไม่เหมือนกัน แต่หัวใจคุณนั้นตรงกัน
สวยหรูซูซูกิคริสตัลเครื่องยนต์ 110 ซีซี แรงอย่างหรูหรา
แม้คุณจะไม่เหมือนกัน
ซูซูกิชื่อนี้คุณมั่นใจ
<laughs> อยากรู้ละสิว่าธงชัยแม็กอินไตใฝ่ฝันจะทำอะไรให้ดูกันบ้างในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ด ถ้าอยากรู้ก็ซื้อบัตรไปดูเองสิ
แก้ววิเศษบอกข้าเถิดไปซื้อบัตรที่ไหน
คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดเปิดขายบัตรวันนี้ที่เซ็นทรัลทุกสาขาโรบินสันรัชดา และพาต้าปิ่นเกล้า
ร่วมเนรมิตความฝันโดยยาสีฟันใกล้ชิดลักซ์ครีมอาบน้ำแชมพูทิโมเทแปรงสีฟันโฟคาริวดาต้าและโค้ก
ไปร่วมฝันด้วยกัน ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าเชียว
อากาศเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสาเหตุของหวัดทาวิกส์วาปรับที่หน้าอกหลังและลำคอ ตัวยาในวิกส์วาปรับจะระเหยเข้าทางลมหายใจ ช่วยผ่อนคลายอาการหวัดคัดจมูกวิกส์วาปรับอบอุ่นกายคลายหวัด
ท่านผู้นี้คือทันตแพทย์ชาวออสเตรเลีย โดยจรรยาแพทย์จึงมิอาจเปิดเผยชื่อหรือใบหน้าได้ คุณหมอก็เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ Oral B Oral B แปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ออสเตรเลีย นิยมใช้มากกว่าแปรงสีฟันทั่วไปถึง 3 เท่า
การแสดงที่สมบูรณ์แบบขึ้นอยู่กับส่วนประกอบหลายอย่าง เทคนิคทันสมัย เช่นเดียวกับโมเดส และเดี๋ยวนี้โมเดสใหม่มีเยื่อ dry cover มั่นใจยิ่งขึ้นจริง ๆ ค่ะ
โมเดสระบบผ้าอนามัยทันสมัย
จากโตชิบ้าไอแคร์สู่โตชิบ้าไฮทัชโทรทัศน์ที่ลึกล้ำด้วยทฤษฎีออกแบบเพื่อสุนทรียสัมผัส จากโตชิบ้า
โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
อุ๊บอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด มั่นใจเมื่อมี All Day Tinimax ผ้าอนามัยแบบเจล บรรจุในถุงแยกชิ้นออกแบบพิเศษ ใช้ห่อของใช้แล้วได้ Tinimax ให้คุณมากกว่าใคร ใช้ Tinimax สิคะ
ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากคาเนชั่น
มาจากซิงเกอร์ครับ
ของใช้ไว้ไหนครับ
อันนี้ไว้ห้องรับแขก นั่นไว้ข้างบน
นี่ไว้ไหนครับ
ในครัว เข้าไปเลยไม่ต้องถอดรองเท้าหรอก นู่นข้างประตูนู่นนู่น
นี่ไว้ไหนครับ นี่ไว้ไหนครับ บ้านที่สวยจริง ๆ นะครับเนี่ย
นี่ไว้ไหนครับ
ที่ไหนที่มีซิงเกอร์ ที่นั่นก็พร้อมจะเป็นบ้าน ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงตลอด100 ปีที่ซิงเกอร์
ถ้าทัศนวิสัยในช่องแช่เย็นจัดของตู้เย็นคุณเลวร้าย สยบให้ราบคาบ ด้วยระบบระเหยน้ำอัตโนมัติของตู้เย็นมิตซูบิชิเฟรชเลดี้ใหม่
มิตซูบิชิ
หลอกกันเล่นหรือเปล่า หรือว่าว่างจนเกิดเหงาใจ และพอเหงาเมื่อไร ก็ใช้ให้ฉันเป็นสิ่งแก้เซ็งฉัน
นูโวกับเพลงหลอกกันเล่นเลย ในชุดเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เกิดเลย MGA จัดจำหน่าย
Calvin Klein Jeans.
นกจะดูแลเจ้าชายเอง
ถึงจะให้ลูกล้างก็วางใจค่ะว่าสะอาด เพราะเราใช้วันเดอร์ฟูลใหม่ผสมมะนาว ที่เข้มข้นขึ้น ใช้นิดเดียว ล้างคราบมันได้สะอาดหมดจด
แวววาวจัง
สะอาดมีอนามัยวางใจวันเดอร์ฟูล
ได้เวลาสุขถึงใจกับคิดคิดเพื่อนเคี้ยว
ไปคิดเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวคิดคิด
เคี้ยวนุ่มเคี้ยวนาน เป่าลูกโป่งได้ด้วย
คิดคิดเพื่อนเคี้ยวเคี้ยวคิดคิด
คิดคิดเพื่อนเคี้ยว
Johnnie Walker Black Label ศักดิ์ศรีที่เหนือกว่า
ได้เวลาของความรู้สึกบลูมินใหม่แล้วคอลเกตบลูมินมีส่วนผสมของน้ำยาบ้วนปากรสมิ้นท์ให้ลมหายใจหอมสดชื่นสะใจ
ยาสี
ฟันขาวแข็งแรงด้วยฟลูออไรด์เพิ่มความมั่นใจในทุกโอกาส
คอลเกต
คอลเกตบลูมินให้ความรู้สึกบลูมินท์ว้าวสะใจ
ใหม่ไวไฮเตอร์ผงขจัดคราบสำหรับผ้าสีผ้าขาว
ค่ะไวไฮเตอร์ ผ้าสีที่เปื้อนคราบสกปรกแบบนี้ หรือผ้าสีหม่นไม่สดใส ใช้ไวไฮเตอร์สิคะ มีพลัง oxidizing bleach เพียงแช่ผ้าไว้ ขจัดออกอย่างง่ายดาย คงสีสันเหมือนใหม่ ผ้าสีสีสวยสด ผ้าขาวขาวหมดจด
ใหม่ไวไฮเตอร์ผงขจัดคราบสำหรับผ้าสีผ้าขาว
ใช้กับผงซักฟอกก็ได้ค่ะ
เพียงปลายนิ้วจากเสียงเปียโนของนัทยนตรรักษ์ นักเปียโนผู้เคยฝากฝีมือระดับสากล ไว้ในผลงานหลายต่อหลายครั้งอย่างประทับใจ อาทิ เพ้อจันทร์คนเดียวในดวงใจ พะวงเดือน จนถึงวันนี้กับบทเพลงไทยสากลที่กำลังเป็นที่นิยม มาเป็นผลงานเดี่ยวเปียโนจากปลายนิ้วของเขา อัลบั้มชุดเปียโนกับปลายนิ้ว โดยนัทยนตรรักษ์
คู่รักคู่รักคงไม่มี
เอเวอเรดี้ เอเวอเรดี้ตราแมว9ชีวิต ยอดถ่านไฟฉายพลังไฟแรง
ท่านผู้นี้คือทันตแพทย์ชาวออสเตรเลีย โดยจรรยาแพทย์จึงไม่อาจเปิดเผยชื่อหรือใบหน้าได้ คุณหมอก็เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ Oral B Oral B แปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ออสเตรเลีย นิยมใช้มากกว่าแปรงสีฟันทั่วไปถึง 3 เท่า
เคยเห็นพี่โต๊ะเวลาแกร้องเพลงรักเนี่ยแกเขินน่าดูเลย เพลงนี้แกร้องได้ แปลก เขินนะเขิน แต่หวานนะ
ฟ้า และท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่ และเธอก็รู้ ก็รู้ว่ามีแต่เธอในใจฉัน
กีตาร์โต๊ะ โดยวสันต์โชติกุลและอิซุน
จะเก็บความห่วงใยไว้ให้กัน
MGA ขาย คิดคิดเพื่อนเคี้ยว
เก็บว่าคืนและวันที่ดี
อย่างเงี้ย มันได้ ไม่ผิดอ่ะ
ไม่รู้สิ
นึกไม่ออก
ฝันว่าเจองูเจออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะได้คู่ใช่ไหม
อยากจะบินไปแล้ว
อยู่นี่
เปลี่ยนช่องอะ